หนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำให้ Luna Classic และ USTC ราคาพุ่งนะครับ นั่นก็คือ Binance เป็นคนออกมากาวโดยทางอ้อมนะครับ และวันนี้เรามาชมเหตุผลอื่นๆอีก เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามารับชมในคอนเทนต์เกี่ยวกับ Luna Classic และ USTC ด้วยกันนะครับ เนื่องจากเวลาตอนนี้ใกล้การ repeg เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นทาง Binance ก็เลยจัดการซะเองนะครับ ในเรื่องของ Stablecoin ในการจัดระเบียบนะครับ โดยที่เป็นการกล่าวนะครับทางอ้อมที่อาจจะทำให้ USTC เนี่ยได้ถึงเส้นชัยนะครับ และมีความได้เปรียบกว่ากระดานอื่นๆ อ้าว แล้ว USTC เนี่ย ถ้ามีการ repeg นะครับ Luna Classic มันจะพุ่งไปอีก ถ้าโดยทางแบบว่าทางเทคนิคเนี่ย เผา stake กาวนะครับ <laughs> กาวไม่นับเนาะ เอาเรื่องของการ repeg เนี่ย โอกาสนะครับที่ Luna Classic จะใกล้ถึง หนึ่ง ดอลลาร์ได้ ผมบอกประมาณนี้นะว่าใกล้ถึง หนึ่ง ดอลลาร์ได้ แต่ผมก็ต้องย้ำว่าราคาต้องขึ้นอยู่กับวาฬนะครับ วาฬจะเป็นคนกำหนดนะว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ อันนั้นน่ะเราต้องว่าอีกที แต่ทางเทคนิคมันมีลูกเล่นเยอะ ยี่สิบ บาท สิบ บาท เป็นเรื่อง easy ง่ายนิดเดียว เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน โอเคครับ เรามารับชมในข่าวแรกก่อนนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ Luna Classic ของ TERRA นะครับ เหตุผลอันแรกนะครับ เรามาดูเรื่องของเทคนิคกันก่อนนะครับ ว่า Luna Classic เนี่ย มันมีโอกาสนะครับที่ราคาเนี่ยจะถูกสูบฉีดต่อนะครับ มีการเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในวันจันทร์ที่ผ่านมา ฉะนั้นการขึ้นต่อนะครับ เริ่มขึ้นเมื่อ สี่ วันก่อนด้วย เริ่มแรกนะครับ Luna Classic หลุดเส้นแนวต้านมากไปน้อยนะครับ ยี่สิบสาม สิงหาคม ก่อนหน้านี้นะครับ เส้นดังกล่าวมีผลตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ฉะนั้นนี่เป็นสัญญาณการซื้อขายนะครับ ครั้งแรกนับตั้งแต่จุดต่ำสุดของวันที่ สิบสาม พฤษภาคม หลังจากนั้นก็ราคาค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ก็จะมีการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ววันที่ หนึ่ง กันยายน ซึ่งเร่งอัตราการเพิ่มอย่างนั้นนะครับ ราคาก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น แต่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในวันที่ หนึ่ง กันยายนด้วยนะครับ จนเพิ่มขึ้นอย่างมากเมื่อวันที่ ห้า กันยายน ทำให้ราคาเนี่ยทะลุมาได้ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ระดับสูงสุดที่เกิดขึ้นของฟิโบนัชชีคือ สี่จุดหกหนึ่ง ฟิโบนัชชี retracement นะครับ และการเคลื่อนไหวขาขึ้นเนี่ย ครั้งแรกก็เป็นระดับแนวต้านสุดท้ายนะครับ ที่สัมพันธ์กับการเพิ่มขึ้น ครั้งแรกนั้นนะครับ หากราคามีการเคลื่อนไหวอยู่ระดับนี้นะครับ จะมีแนวต้านที่สำคัญคือ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัวนะครับ สี่สอง ในนี้คือ สี่สอง นะ แต่ตอนที่ผมที่ที่ผมได้ดูกราฟอยู่เนี่ยนะครับ น่าจะไปถึงประมาณ สี่สี่ สี่ห้า แล้ว นั้นข้อมูลตอนที่ข่าวมานะครับ กับตอนที่ผมอัปเดตก็จะเป็นคนละเวลากันอ่ะแต่เราดูโดยหลักการนะครับว่าราคาเนี่ยมันไปต่อได้แน่นอน ผมก็อยากให้ทุกคนดูโดยเป็นหลักการนะครับ เท่านั้นนะครับ เราก็ค่อยๆตัดสินใจกันนะครับ ฉะนั้น การ ต้านที่สำคัญนะครับของผู้ค้าคริปโตเคอเรนซีนะครับใน ใน Twitter นะครับที่ชื่อว่า แอท เทรดเดอร์ หนึ่ง เอส แซด นะครับหรือ เอส ซี เนี่ย ได้ทวิตนะครับกราฟ Luna Classic มีการเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ สอง ตัวนะครับ สามสี่ นะครับดอลลาร์ที่มาของ Twitter คือการ การสังเกตดูกราฟนะครับสองชั่วโมงนะครับแสดงให้เห็นว่าราคาเนี่ยทะลุออกมาจากสามเหลี่ยม สมมาตรในวันจันทร์นะครับนอกจากนี้บริเวณของฟิโบนัชชีเนี่ยที่สรุปไว้ก่อนหน้านี้นะครับแนวต้านอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย นะครับตอนนี้ไป สี่พันห้าร้อย แล้วนะครับก็ยังเกิดความพร้อมนะครับในการถอยกลับ หนึ่ง จุดหกหนึ่ง ฟิโบนะครับ และของความสูงของสามเหลี่ยมสีขาวนะครับของนอกจาก อาร์ เอส ไอ หก ชั่วโมงที่ผ่านมาก็สร้างความแตกต่างนะครับให้มี ขอบเขตการซื้อที่มากเกินไปดังนั้น มีการบรรจบที่ระดับแนวต้านที่ สามพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็ น่าจะอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ด้วยนะครับที่ ศูนย์ สี่ อ่า สามตัวนะครับที่เงินดอลลาร์ดังนั้นตัวชี้วัดทางเทคนิคก็แสดงถึง จุดอ่อนบางอย่าง อ่านะครับแล้วก็ต่อจากนี้ Luna Classic จะไปไปที่ไหนใช่ไหมเราก็ต้องกล่าวกันว่าอนาคตนะครับว่า Luna Classic จะมีการเพิ่มขึ้นโดยชุมชนฝรั่งนะครับหรือต่างประเทศส่วนใหญ่ เล็งไว้ที่หนึ่งดอลลาร์นะครับแต่อย่างไรนะครับเราก็เห็นเกลียวมรณะที่อาจจะทำให้ราคาลดลง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีการเพิ่มอุปทานสูงสุดอย่างมากเช่นกันนะครับซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ หกจุดสอง ล้านล้านนะเออถือว่าลดลงไปมากนะน่าจะมีเรื่องของการเผาด้วยดังนั้นถึงแม้ว่าราคาจะต่ำนะครับแต่ Luna Classic ยังเป็นสกุลเงินดิจิตอลที่อยู่อันดับที่สองร้อยสี่นะครับตามมูลค่าของ Market Cap นั่นเองในทางกลับกันราคาหนึ่งดอลลาร์จะนำไปสู่ มูลค่านะครับตามราคา หกจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ซึ่งจะสูงกว่ามูลค่าการตลาดเงินสกุลดิจิตอลทั้งหมดประมาณหกเท่านะครับสำหรับการวิเคราะห์ของ Bitcoin ล่าสุดของ Be in Crypto นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นการวิเคราะห์นะครับเรื่องของอุปทานอย่างเดียวนะยังไม่นับเรื่องของการ repeg stake นะครับอุปทานหมุนเวียนนะครับที่จะเกิดขึ้นเนื่องจากการ stake การเผานะครับเขาคิดแค่แค่เรื่องของการเผากับการ stake อย่างเดียวนะครับหรือว่า การมิ้นเหรียญเพิ่มอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ก็เขามองแค่ภาพรวมนะครับ ก็ยังไม่ได้มองทุกส่วนนะครับดังนั้นตอนนี้ราคาของ Luna Classic อยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย ที่ศูนย์ สามตัวนะครับ ไปมากกว่าการวิเคราะห์ข่าวของตรงนี้นะครับ แล้วผมเชื่อว่าราคาจะไปต่อแน่ อยู่ที่ว่าแก๊งตีสามนะครับ กับแก๊งห้าทุ่มนะ ว่า จะมีการปั่นราคา Luna Classic ไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ และผมเชื่อว่าก่อน สิบสอง อย่างน้อย ถ้าดีที่สุดคือศูนย์หายหนึ่งตัวนะครับ ถ้า โดยปกติน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ถึงประมาณ ศูนย์ สอง ตัวนะครับ ก็ต้องนั่งลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าเฮ้ย Luna Classic ไปถึงหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ก็คิดว่าน่าจะใกล้กับ หนึ่ง ดอลลาร์ ดูเหตุผลอะไรหลายอย่างนะครับ แล้วก็ หลักฐานอะไรหลายอย่างนะครับ ที่จะช่วยการวิเคราะห์นะ ตอนนี้วิเคราะห์อะไรไม่ได้นะครับ ว่าจะไป หนึ่ง บาท หนึ่ง ดอลนะครับ มีแต่คำว่า เป็นไปได้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในข่าวที่สองกันก่อนดีกว่า เอาแหละนะครับ เรามาชมข่าวที่สองกันนะครับ เนื่องจาก Binance นะครับ ได้ประกาศเมื่อคืนผ่าน นะครับ ว่าจะมีการเริ่มแปลงเหรียญจาก USDC ยู เอส ดี พี ที ยู เอส ดี นะครับ ที่มีอยู่ในบัญชีให้กลายเป็น BUSD และจะทำการ delist ทั้ง สาม เหรียญออกจากกระดานเทรดนะครับ ในนี้นะครับเราก็ต้องย้ำนะครับว่า สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดผลดีกับ USTC กับ Luna Classic นะครับ เพราะว่าเหรียญอันดับที่สองเนี่ย ที่อยู่ในกระดาน Binance เนี่ยถูกเอาออกไปนะครับ ฉะนั้นเหรียญที่เป็น Stablecoin ที่ตามตามมาเนี่ยมีผลดีหมดเลยนะครับ ทั้งเหรียญที่เป็นคู่เทรดนะครับของ ของ U USTC กับ Luna Classic นั่นเอง เดี๋ยวเราไป วิเคราะห์นะครับ หลังข่าวนี้กันก่อนดีกว่านะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาว่าข้อความตรงนี้ต่อนะครับ เขาบอกว่าบริษัทนะครับ กล่าวว่าการกระทำดังกล่าวช่วยเพิ่มสภาพคล่องมีประสิทธิภาพให้แก่ผู้ใช้งาน อันนี้เป็นไปได้ นั้นปัจจุบันนะครับ เหรียญ USDC นะ ก็ใหญ่เป็นกลุ่มอันดับสองของ Stablecoin โดยมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ ห้าจุด หนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์ อ้างอิงจาก Coin Market Cap นะครับ ในขณะที่ BUSD นั้นเป็น Stablecoin ของ Binance นะครับ ที่อยู่อันดับสาม ห่างไกลจากมูลค่าการตลาดประมาณ หนึ่งจุดเก้า หมื่นล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของ USDC ด้วยนะครับ การทำแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการกำจัดเหรียญคู่แข่งอย่าง USDC ยู เอส ดี พี ที ยู เอส ดี นะครับ เป็น ออกไปจากแพลตฟอร์มไปด้วยในตัวนะครับ เรามาดูคำพูดตรงนี้กันของทาง Binance เขาบอกว่าสิ่งนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อการถอนเงินของผู้ใช้นะครับ ผู้ใช้สามารถถอนเงิน USDC USDP และ ที ยู เอส ดี ได้ในอัตรา หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ต่อยอดในบัญชีของ BUSD ของพวกเขาได้นะครับ Binance กล่าวในเว็บไซต์ของพวกเขานะครับ โดยกล่าวเสริมนะครับ ว่าจะมีการแปลงเหรียญมีขั้น มีขั้นตอนดังกล่าวในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ ผู้ใช้จะสามารถมองเห็นยอดเงินที่แปลงไปแล้วในบัญชีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โดยทางเว็บเทรดและการเปิดให้ ให้เขาเนี่ยหรือคุณเนี่ยสามารถแปลงเงินได้ด้วยตนเองด้วยนะครับ คือถ้า ก็ Binance ออกมาเตือนแล้วนะครับ ก็ให้แปลงเงินเองก่อนนะครับ ถ้าเกิดอยากจะแปลง ถ้าเกิดไม่อยากจะแปลงก็ปล่อยให้ Binance เขาทำนะครับ โดยขั้นต่ำนั้นเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง USDC USDP หรือ ที ยู เอส นะครับ ตัวนี้นะครับก็มีบัญชียอด คงเหลือเนี่ยต่ำกว่า หนึ่ง นะครับ ก็จะถูกแปลงเป็น BUSD โดยอัตโนมัติ เขาบอกว่าผู้ใช้จะสามารถเห็นยอดเงินที่แปลงไปในบัญชีของตนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะนะครับ ก็มีเหรียญต่างๆนะ USDC USDP ที ยู เอส ดี นะครับ ดังนั้นการตัดสินใจของ Binance เกิดท่ามกลางความสงสัยของผู้คนถามว่า Binance กำลังขัดขวางคู่แข่งของตนในเหรียญ Stablecoin หรือไม่ โดยใน Twitter มีรายหนึ่งกล่าวโจมตีว่าบทเรียนเรื่องการผูกขาดคริปโต Binance จะทำให้ USDT เทรดไม่ได้ภายใน ยี่สิบห้า กันยายน เพื่อผลักดัน BUSD นะครับของพวกเขานะครับ โดยกล่าวโดยของบัตร บัตรกรูดนะครับ บี ที ซี นะครับ เขาชื่อ แอท บัตรกรูด บี ที ซี นะนะครับ ใน Twitter เขากำลังเตะตัดขาคู่แข่งนะครับ เหมือนที่ Google ทำเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว อันนี้เป็นความจริงส่วนหลักนะครับที่ BUSD จะได้เป็น เพิ่ม Market Cap ของเขา เพิ่มสภาพคล่องของเขานะครับ เพราะกระดาน Binance เนี่ย ส่วนหนึ่งผมเชื่อว่า ราคานะครับ แล้วก็ Market Cap ของ Binance จะใหญ่ขึ้นมากๆนะครับ ในส่วนนี้ผมมองตรงนี้ นะครับว่า Binance กำลังขยายฐานแฟนฐานของลูกค้านะครับ อีกส่วนหนึ่ง นะครับ สิ่งที่ผมมองคือ USDC ตอนนี้โดนโจมตีหนักมาก นะครับ จากกระดาน Coinbase ก็โดนโจมตีหนัก ฉะนั้น ถ้ามองอีกเหตุผลหนึ่งคือ USDC เนี่ยอาจจะเป็นปัญหาในภายภาคหน้า นะครับ การโดนโจมตีเนี่ยอาจจะทำให้ ตลาดคริปโตเนี่ยนะครับ น่าจะสร้างปัญหาพอสมควรเนาะ เพราะ USDC มันออกโดย Coinbase ใช่ไหม นะครับ แล้วก็ค้ำประกันด้วยพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐระยะสั้น นะครับ ดังนั้นผมมองไปเรื่องของเงินเฟ้อด้วย นะครับ ในตัวข่าวเขาอาจจะมองเรื่องของคู่แข่ง แต่ผมมองเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ เราไม่รู้ว่า ไอ้ ดอลลาร์เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดมันเฟ้อหนักๆ ฉะนั้นตอนนี้ยังไม่มีทีท่าว่า USDC จะเปลี่ยนการค้ำประกันนะ นะครับ แล้วก็มีข่าวว่า USDC ช่วงนี้หลุด peg บ่อย นะครับ มีข่าวโดนโจมตีนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นข่าวไม่ได้ดังเนาะ เท่ากับ Luna Classic หรือ TERRA ก็ตาม แต่สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือ ถ้า BUSD ได้กิน Market Cap ของตลาดนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ จะทำให้ Luna Classic BUSD นะครับ เอ่อ USTC นะครับ พุ่งแหลกนะครับ ทุกคนแบบจะอึ้งกิมกี่เลยนะครับว่า โอ้โห พี่ CZ กาวนี่สุดยอดมากนะครับ กาวแค่ BUSD คาบเกี่ยวไป Luna Classic กับ USTC ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ของช่องเรานะครับ การกาวเล่นๆนะครับ สนุกสนุกนะ เอาแหละนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาที่เพจได้เลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ แล้วก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่าน ที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ แล้วเราก็ มีกลุ่ม Luna Classic ด้วยเนาะ ทักมาที่เพจได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna Classic จะ go to the moon ไปด้วยกัน USDC จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของผมจะมาแจก AirDrop นะครับ ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ User ด้วยกันประมาณ ห้า โทเค็นเท่ากับว่า อ่า User ละประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง คือต้องเป็น User ใหม่ที่สมัครจาก Referral Code นะครับ จาก Coin New Moon เท่านั้น สอง คือต้องทำ เค วาย ซี Level หนึ่ง สาม ต้องเทรด หนึ่ง ครั้งใน เอ็กซ์ ที Exchange ซึ่งเป็นคู่เทรดไหนก็ได้ สี่ นะครับ เสร็จแล้วต้องกรอกแบบฟอร์ม เพื่อจะ ได้รู้ว่าเราได้เข้าร่วมแล้วนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ ซึ่งแคมเปญนี้จะสิ้นสุดวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ และจะมี AirDrop ภายในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ คือมีการประกาศเนาะ แล้วก็ เอ็กซ์ ที เนี่ยจะปรากฏผู้ชนะบน Facebook Page และ Telegram ของ เอ็กซ์ ที ดอท คอม เท่านั้นนะครับ ตามลิงก์ต่างๆที่ผมให้ไว้ใต้คลิป เอาละครับ ใครสนใจนะครับสำหรับ เอ็กซ์ ที AirDrop ก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง Coin New Moon เดี๋ยวผมจะประกาศนะครับ เป็นช่วงเป็นระยะเวลานะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่าน